คนที่ฉลาดที่สุดมักรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ต้องการผู้คน แต่เพราะโลกของพวกเขาลึกเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ ความคิดของพวกเขาซับซ้อน เมื่อพวกเขามองบางสิ่ง พวกเขามองลึกกว่าที่คนทั่วไปมองเห็น พวกเขาตั้งคำถามกับสิ่งที่คนอื่นยอมรับอย่างง่ายดาย พวกเขาเฝ้าสังเกตโลกในแบบที่คนอื่นไม่สนใจ และเมื่อพวกเขาพยายามแบ่งปันสิ่งเหล่านั้น เสียงสะท้อนกลับมามักเต็มไปด้วยความเงียบ มันไม่ใช่เรื่องของความเย่อหยิ่ง ไม่ใช่เรื่องของการไม่ต้องการความสัมพันธ์ แต่พวกเขารู้สึกว่า ไม่มีใครสามารถเข้าใจพวกเขาได้อย่างแท้จริง พวกเขาลองพูดคุย แต่กลับพบว่าผู้คนสนใจเพียงเรื่องผิวเผิน พวกเขาพยายามเข้าร่วมบทสนทนา แต่สิ่งที่พวกเขาพูดมักถูกมองว่าแตกต่าง พวกเขาหัวเราะกับเรื่องตลกของคนอื่น แต่ไม่มีใครหัวเราะกับเรื่องตลกของพวกเขา พวกเขาเงียบ เพราะรู้ว่าหากพูดไป คนอื่นจะไม่เข้าใจ และเมื่อความเงียบเกิดขึ้นบ่อยครั้ง มันกลายเป็นความโดดเดี่ยว แต่ความโดดเดี่ยวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะพวกเขาไม่มีใครอยู่รอบตัว แต่เกิดจากการที่พวกเขามองเห็นโลก ในมุมที่ไม่มีใครมองเห็น พวกเขารับรู้สิ่งที่คนอื่นมองข้าม พวกเขารู้ว่าสิ่งที่ใครหลายคนยึดมั่น อาจเป็นเพียงมายาคติที่ถูกสร้างขึ้นมา พวกเขาเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆ ในขณะที่คนอื่นสนใจเพียงรายละเอียดเล็กน้อย พวกเขาตั้งคำถามว่า ทำไมต้องทำแบบนี้ ในขณะที่คนอื่นพูดว่า ทุกคนก็ทำกันแบบนี้ พวกเขาไม่สามารถทำให้ตัวเองเชื่อในสิ่งที่ไม่มีเหตุผล พวกเขาไม่สามารถละเลยความจริงที่พวกเขามองเห็น พวกเขาต้องเดินบนเส้นทางที่แตกต่าง แม้จะมีผู้คนรายล้อม พวกเขายังคงรู้สึกว่า ไม่มีใครอยู่ข้างพวกเขาจริงๆ และความฉลาดที่พวกเขามี กลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเดี่ยวมากขึ้น แต่บางครั้ง ความโดดเดี่ยวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย มันเป็นพื้นที่ให้พวกเขาได้คิด เป็นพื้นที่ที่พวกเขาได้เข้าใจตัวเอง และเป็นพื้นที่ที่ทำให้พวกเขา มองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เคยมองเห็น และเมื่อพวกเขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เคยมองเห็น พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่า หรือว่าเราผิดปกติ พวกเขาพยายามปรับตัว พยายามลดระดับความคิดของตัวเองลง พยายามสนใจเรื่องที่คนทั่วไปสนใจ แต่ยิ่งพวกเขาทำแบบนั้น ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียตัวตนไป พวกเขาอาจหัวเราะไปกับคนอื่น แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกว่างเปล่า พวกเขาอาจเข้าร่วมบทสนทนา แต่กลับรู้สึกเหมือนเป็นคนนอก และเมื่อนานวันเข้า พวกเขาเริ่มเรียนรู้ว่า การอยู่ท่ามกลางผู้คนไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะความโดดเดี่ยวที่แท้จริง ไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่คือการอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเข้าใจเรา พวกเขาเริ่มยอมรับว่า บางทีการมีเพื่อนน้อยแต่เข้าใจกัน อาจดีกว่าการมีผู้คนมากมายแต่พูดกันคนละภาษา พวกเขาเริ่มเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น เลือกที่จะให้ค่ากับความคิดของตัวเอง เลือกที่จะเดินเส้นทางที่พวกเขาเชื่อ และแม้ว่าทางนี้อาจทำให้พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยว แต่มันคือความโดดเดี่ยวที่พวกเขาเลือกเอง ไม่ใช่ความโดดเดี่ยวที่ถูกบังคับให้ต้องรู้สึก เพราะสุดท้ายแล้ว การเข้าใจตัวเองอาจสำคัญกว่าการรอให้ใครสักคนมาเข้าใจเรา และเมื่อพวกเขาเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น พวกเขาก็เริ่มเห็นว่า ความโดดเดี่ยวไม่ได้เป็นศัตรูเสมอไป มันอาจเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้พวกเขาเติบโต ช่วยให้พวกเขาได้สำรวจความคิดที่ลึกซึ้งที่สุด ช่วยให้พวกเขาสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีใครสร้างมาก่อน หลายสิ่งที่เปลี่ยนโลกเกิดจากผู้คนที่เคยโดดเดี่ยว นักปราชญ์ศิลปินนักคิด พวกเขาเคยเป็นคนที่โลกไม่เข้าใจ พวกเขาเคยเฝ้ามองสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น และเมื่อเวลาผ่านไป โลกจึงค่อยๆเข้าใจพวกเขา แต่ตอนนั้นพวกเขาอาจไม่ได้ต้องการการยอมรับอีกแล้ว เพราะพวกเขาได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การที่ใครสักคนต้องเข้าใจพวกเขา แต่คือการที่พวกเขาเข้าใจตัวเอง เมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาจะไม่รู้สึกว่าต้องพยายามเป็นเหมือนคนอื่นอีกต่อไป พวกเขาเริ่มโอบกอดความเป็นตัวเอง ไม่ใช่เพราะอยากแตกต่าง แต่เพราะพวกเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาเป็น ความโดดเดี่ยวอาจยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ภาระอีกต่อไป มันกลายเป็นพลัง มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่ง และที่สำคัญที่สุด มันทำให้พวกเขามีอิสระที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อพวกเขายอมรับความเป็นตัวเอง พวกเขาเริ่มรู้สึกว่าความเงียบไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป พวกเขาเริ่มมองเห็นคุณค่าของการอยู่คนเดียว เริ่มเข้าใจว่าความคิดของพวกเขาเป็นสิ่งมีค่า ไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากใคร ไม่ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ เพราะบางสิ่งไม่ได้ถูกสร้างมาให้ทุกคนเข้าใจตั้งแต่แรก และเมื่อพวกเขาหยุดพยายามเป็นเหมือนใคร พวกเขากลับพบว่ามีบางคนที่เข้าใจพวกเขาจริงๆ อาจไม่ใช่คนหมู่มาก แต่เป็นคนที่มองเห็นสิ่งเดียวกัน เป็นคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายมากมาย เป็นคนที่รับรู้ถึงความลึกซึ้งโดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย และนั่นเพียงพอแล้ว เพราะความหมายของการเชื่อมโยงกัน ไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนที่อยู่รอบตัว แต่อยู่ที่คุณภาพของคนที่อยู่ตรงนั้น และเมื่อพวกเขาพบคนเหล่านั้น พวกเขาจะรู้ว่า ความโดดเดี่ยวที่เคยเป็นภาระ กลับกลายเป็นเส้นทางที่พาพวกเขามาพบกัน เส้นทางที่ทำให้พวกเขาได้เจอผู้คนที่แท้จริง และแม้ว่าพวกเขายังต้องเดินบนเส้นทางที่แตกต่าง แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้เดินเพียงลำพังอีกต่อไป และเมื่อพวกเขาเดินต่อไปบนเส้นทางของตัวเอง พวกเขาเริ่มเข้าใจว่า ความแตกต่างไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องซ่อนเร้น แต่เป็นสิ่งที่ต้องภาคภูมิใจ พวกเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเดินตามรอยเท้าของใคร แต่เพื่อสร้างเส้นทางของตัวเอง เมื่อพวกเขาหยุดพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เข้ากับโลก พวกเขากลับพบว่า โลกเริ่มหมุนเข้าหาพวกเขาเอง พวกเขาเริ่มดึงดูดคนที่มีพลังคล้ายกัน คนที่เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายมากมาย คนที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่พวกเขาเป็น และเมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาตระหนักว่า ความโดดเดี่ยวในอดีต เป็นเพียงบททดสอบเพื่อให้พวกเขาค้นพบตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่ง เป็นพื้นที่ที่ช่วยให้พวกเขามองเห็นโลกอย่างชัดเจน และเมื่อพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ ความโดดเดี่ยวก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป มันกลายเป็นเพื่อน มันกลายเป็นครู มันกลายเป็นพลังที่ช่วยให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้า และในขณะที่พวกเขาเดินต่อไป พวกเขาไม่ได้มองหาการยอมรับจากใครอีกแล้ว เพราะตอนนี้ พวกเขาเข้าใจคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อพวกเขาเข้าใจคุณค่าของตัวเอง พวกเขาเริ่มมองเห็นโลกด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป สิ่งที่เคยทำให้รู้สึกเจ็บปวดกลายเป็นบทเรียน สิ่งที่เคยทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวกลายเป็นอิสระ พวกเขาไม่ได้พยายามหนีจากมันอีกต่อไป พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และใช้มันเป็นพลังในการสร้างสิ่งใหม่ พวกเขาเริ่มค้นพบว่า การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือโอกาสที่จะได้ฟังเสียงของตัวเอง เสียงที่เคยถูกกลบด้วยเสียงของคนรอบข้าง เสียงที่บอกพวกเขาว่าพวกเขาคือใคร เสียงที่นำทางพวกเขาไปสู่จุดหมายของตัวเอง เมื่อพวกเขาหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น พวกเขาพบความสงบในจิตใจ พวกเขาไม่ต้องการให้ใครมาบอกว่าพวกเขาควรเป็นแบบไหน เพราะพวกเขารู้ดีว่าตัวเองต้องการอะไร และเมื่อพวกเขามั่นคงกับตัวเอง โลกภายนอกก็เริ่มเปลี่ยนไป พวกเขาไม่ต้องพยายามเข้าหาใคร แต่กลับมีคนที่เข้าหาพวกเขาเอง ไม่ใช่เพราะพวกเขาพยายามเป็นที่ยอมรับ แต่เพราะพวกเขากล้าที่จะเป็นตัวเอง ความโดดเดี่ยวไม่ได้หายไป แต่มันกลายเป็นมุมสงบที่พวกเขาสามารถกลับมาได้เสมอ พวกเขาไม่กลัวมันอีกต่อไป เพราะตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่า พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง พวกเขามีตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด เมื่อพวกเขารู้แล้วว่าการมีตัวเองคือสิ่งที่มีค่าที่สุด พวกเขาหยุดมองหาคำตอบจากคนอื่น พวกเขาหยุดพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจ เพราะพวกเขาเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขารู้ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความหลากหลาย บางคนอาจมองว่าพวกเขาแปลก บางคนอาจไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขาคิด แต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครยอมรับ เพราะพวกเขาตระหนักแล้วว่า คุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่เข้าใจเรา แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรากล้าที่จะเป็นตัวเองหรือไม่ เมื่อพวกเขากล้าที่จะเป็นตัวเอง พวกเขาพบว่าเส้นทางที่เคยดูเงียบเหงา กลับเต็มไปด้วยความหมาย พวกเขาไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือจากใคร เพราะพวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำมีคุณค่าด้วยตัวของมันเอง พวกเขาเริ่มมองเห็นว่า บางครั้งความเงียบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาเคยมี มันทำให้พวกเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง มันทำให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาเลือกเอง ไม่ต้องเดินตามใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพียงแค่เป็นตัวเอง และนั่นก็เพียงพอแล้ว เมื่อพวกเขายอมรับว่าการเป็นตัวเองนั้นเพียงพอแล้ว พวกเขาเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องการการอนุมัติจากใคร ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยันว่าเส้นทางของพวกเขาถูกต้อง ไม่ต้องกังวลว่าความคิดของพวกเขาจะแตกต่างจากคนอื่นแค่ไหน เพราะพวกเขารู้ว่าทุกคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง และเส้นทางของพวกเขาอาจไม่ได้มีคนเดินร่วมมากมาย แต่มันเป็นเส้นทางที่แท้จริงสำหรับพวกเขา พวกเขาไม่ได้ต้องการเติมเต็มช่องว่างในใจด้วยเสียงของผู้คน เพราะพวกเขาเติมเต็มมันด้วยความเข้าใจในตัวเอง พวกเขาเริ่มตระหนักว่า ความโดดเดี่ยวไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่มันเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขามองเห็นตัวเองได้ชัดเจนขึ้น ในความเงียบพวกเขาได้ยินเสียงของจิตใจ ในความว่างเปล่าพวกเขาได้พบกับความหมาย และเมื่อพวกเขาหยุดวิ่งหนีจากมัน พวกเขาพบว่าความโดดเดี่ยวไม่ได้ทำให้พวกเขาอ่อนแอ แต่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น ทำให้พวกเขารู้จักตัวเองในแบบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และทำให้พวกเขาไม่ต้องพึ่งพาใครเพื่อเติมเต็มชีวิตอีกต่อไป เพราะตอนนี้พวกเขาได้ค้นพบแล้วว่า พวกเขาเป็นของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เมื่อพวกเขาเข้าใจว่าการเป็นตัวเองนั้นเพียงพอ พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องแข่งขันกับใครอีกต่อไป พวกเขาไม่ต้องการพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าพวกเขามีค่า เพราะพวกเขารู้คุณค่าของตัวเอง พวกเขาเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องการคำอนุมัติจากใคร พวกเขาสร้างเส้นทางของตัวเอง เส้นทางที่ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ แต่เต็มไปด้วยความหมาย พวกเขาเริ่มมองเห็นว่า ความเงียบที่เคยรู้สึกว่าหนักอึ้ง แท้จริงแล้วคืออิสรภาพที่แท้จริง พวกเขาไม่ต้องแบกความคาดหวังของใครอีกต่อไป พวกเขาใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ พวกเขาเลือกคบหาคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องพยายามอธิบาย และเมื่อพวกเขาหยุดพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ใครยอมรับ พวกเขากลับพบว่า พวกเขาเริ่มดึงดูดผู้คนที่เหมือนกัน คนที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวในแบบเดียวกัน พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าต้องกลัวความเงียบอีกต่อไป เพราะตอนนี้ ความเงียบคือที่ที่พวกเขาพบความสงบ ที่ที่พวกเขาได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง และที่ที่พวกเขาได้เป็นตัวเองโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เมื่อพวกเขาเริ่มมองเห็นคุณค่าของความเงียบ พวกเขาพบว่าความสงบไม่ได้มาจากการมีผู้คนรายล้อม แต่มาจากการที่พวกเขาเข้าใจและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ต้องการเสียงของคนอื่นมาบอกว่าพวกเขาควรเป็นใคร เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาเป็นใครอยู่แล้ว และเมื่อนั้น พวกเขาหยุดมองความโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่ต้องหนี แต่เริ่มมองว่ามันคือพื้นที่ของการเติบโต พื้นที่ที่พวกเขาสามารถตั้งคำถาม สามารถคิดในสิ่งที่คนอื่นอาจไม่เคยคิด สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ พวกเขาไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเข้าใจ เพราะพวกเขารู้ว่าความเข้าใจไม่ใช่สิ่งที่สามารถร้องขอได้ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และเมื่อถึงเวลานั้น พวกเขาอาจพบว่า คนที่เคยรู้สึกแตกต่าง คนที่เคยรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ คือคนที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกมากที่สุด เพราะพวกเขาไม่เพียงแต่คิดต่าง แต่พวกเขากล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะเดินเส้นทางที่ไม่มีใครเคยเดิน และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเงียบ โดยไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป และเมื่อพวกเขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเงียบ พวกเขาพบว่าความเงียบนั้นไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยเสียงที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงของความคิดที่ลึกซึ้งที่สุด เสียงของแรงบันดาลใจที่รอคอยการปลดปล่อย เสียงของตัวตนที่แท้จริงที่พวกเขาเคยมองข้าม พวกเขาตระหนักได้ว่า สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนเร้น แต่เป็นสิ่งที่ต้องถูกแสดงออกมาอย่างภาคภูมิ พวกเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของฝูงชน แต่เพื่อสร้างเส้นทางใหม่ที่ไม่มีใครเคยก้าวเดิน และเมื่อพวกเขาหยุดกลัวความแตกต่าง พวกเขาเริ่มมองเห็นพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง พวกเขาเริ่มสร้างสิ่งที่มีความหมาย เริ่มทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ เริ่มคิดในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม พวกเขาไม่ต้องการเสียงยืนยันจากโลกภายนอกอีกต่อไป เพราะพวกเขามีความมั่นคงจากภายใน ความโดดเดี่ยวที่เคยเป็นเหมือนพันธนาการ กลับกลายเป็นอิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพที่จะคิดอิสรภาพที่จะเป็นตัวเอง และอิสรภาพที่จะใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาเลือกเอง เมื่อพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือก พวกเขาพบว่าไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกต่อไป ไม่มีใครที่ต้องทำให้พอใจ ไม่มีความจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง พวกเขาเดินไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล ไม่ใช่เพราะพวกเขามั่นใจในทุกสิ่ง แต่เพราะพวกเขารู้ว่าแม้ไม่มีใครเดินข้างๆ พวกเขาก็ยังคงก้าวต่อไปได้ พวกเขาหยุดมองความโดดเดี่ยวเป็นปัญหา แต่กลับมองว่ามันเป็นของขวัญ ของขวัญที่ให้โอกาสพวกเขาได้เข้าใจตัวเอง ได้ฟังเสียงหัวใจอย่างแท้จริง ได้ใช้ชีวิตตามเส้นทางที่พวกเขาเลือกเอง และเมื่อพวกเขาหยุดไขว่คว้าความเข้าใจจากคนอื่น พวกเขากลับพบว่า วันหนึ่งโลกจะเข้าใจพวกเขาเอง อาจไม่ใช่ในวันนี้ อาจไม่ใช่ในเร็วๆ นี้ แต่เมื่อถึงเวลา สิ่งที่พวกเขาคิดสิ่งที่พวกเขาเป็น จะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และผู้คนจะมองย้อนกลับมาแล้วตระหนักว่า คนที่เคยถูกมองว่าแตกต่าง คนที่เคยถูกมองว่าโดดเดี่ยว คือคนที่เปลี่ยนแปลงบางสิ่งไปตลอดกาล เมื่อพวกเขาเข้าใจว่าอิสรภาพที่แท้จริงมาจากภายใน พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไป พวกเขาไม่ต้องการให้ใครมายอมรับในความแตกต่างของพวกเขา เพราะพวกเขายอมรับตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แล้ว พวกเขาเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานของใคร พวกเขาไม่ได้เดินตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ แต่เลือกสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาด้วยตัวเอง และเมื่อพวกเขาเดินไปข้างหน้า พวกเขาพบว่าโลกภายนอกไม่ใช่สิ่งที่ต้องต่อสู้ แต่เป็นสิ่งที่พวกเขาสามารถเรียนรู้และใช้ให้เป็นประโยชน์ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าความแตกต่างไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่เป็นของขวัญที่ช่วยให้พวกเขาสร้างสิ่งที่พิเศษ พวกเขาไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนใคร เพราะพวกเขารู้แล้วว่าคุณค่าของพวกเขาอยู่ที่การเป็นตัวเอง และเมื่อพวกเขาโอบกอดตัวตนที่แท้จริง ความโดดเดี่ยวที่เคยเป็นสิ่งที่น่ากลัว กลับกลายเป็นพื้นที่แห่งความสงบและพลังงาน พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง แต่รู้สึกว่าพวกเขาได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง และเมื่อถึงจุดนั้น พวกเขาไม่ได้มองว่าความแตกต่างเป็นภาระ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีคุณค่าอย่างแท้จริง และเมื่อพวกเขาตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง พวกเขาไม่ได้มองหาความถูกต้องจากสายตาของคนอื่นอีกต่อไป พวกเขาไม่ต้องการให้ใครมายืนยันว่าพวกเขากำลังเดินถูกทาง เพราะพวกเขารู้ดีว่าเส้นทางของพวกเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพวกเขาเอง ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากทุกคน พวกเขาเริ่มเข้าใจว่า ความเหงาและความเงียบที่พวกเขาเคยกลัว แท้จริงแล้วคือพื้นที่ที่ทำให้พวกเขาได้เติบโต มันเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้พวกเขาได้คิดได้สร้างสรรค์ ได้มองเห็นโลกในมุมที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็น พวกเขาไม่ได้ต้องการเสียงจากภายนอกอีกต่อไป เพราะพวกเขาได้ยินเสียงที่แท้จริงจากข้างใน เสียงที่บอกให้พวกเขากล้าที่จะเดินหน้าต่อไป กล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่ไม่มีใครเหมือน กล้าที่จะเลือกเส้นทางที่อาจไม่มีใครเข้าใจในตอนแรก แต่วันหนึ่งสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้โลกต้องหันกลับมามอง และเมื่อวันนั้นมาถึง พวกเขาจะไม่ได้ต้องการการยอมรับอีกแล้ว เพราะพวกเขารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่การให้โลกเข้าใจพวกเขา แต่เป็นการที่พวกเขาเข้าใจตัวเองได้อย่างแท้จริง เมื่อพวกเขาเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ต้องการให้ใครมากำหนดคุณค่าของพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับมาตรฐานของใคร พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ เพราะบางสิ่งไม่จำเป็นต้องถูกเข้าใจโดยคนหมู่มาก พวกเขารู้แล้วว่าความหมายของชีวิต ไม่ใช่การได้รับการยอมรับจากทุกคน แต่คือการได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเชื่อ พวกเขาเริ่มเดินไปข้างหน้าโดยไม่หวั่นไหวต่อเสียงรอบข้าง พวกเขาไม่ได้มองหาความสมบูรณ์แบบจากสายตาของใคร แต่พวกเขามองหาความสมบูรณ์ภายในตัวเอง และเมื่อพวกเขาเดินบนเส้นทางของตัวเอง พวกเขากลับพบว่าความเงียบที่เคยรู้สึกเป็นภาระ กลับกลายเป็นพลังที่ทำให้พวกเขาก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม พวกเขาไม่ต้องการเสียงปรบมือ พวกเขาไม่ต้องการการยืนยันจากใคร พวกเขาใช้ชีวิตตามจังหวะของตัวเอง พวกเขาสร้างสิ่งที่มาจากหัวใจของพวกเขาเอง และเมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาหันกลับมามองเส้นทางที่เคยเดินผ่านมา แล้วพบว่าทุกช่วงเวลาของความโดดเดี่ยว ทุกคำถามที่เคยค้างคาในใจ ทุกความแตกต่างที่เคยทำให้พวกเขารู้สึกแปลกแยก ล้วนเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นตัวเองในวันนี้ และเมื่อพวกเขารู้สึกถึงสิ่งนั้น พวกเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป และเมื่อพวกเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป พวกเขาตระหนักว่า ความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีผู้คนรายล้อม แต่มาจากการที่พวกเขายอมรับและโอบกอดตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาหยุดวิ่งตามสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง หยุดไขว่คว้าความเข้าใจจากคนที่ไม่เคยพยายามเข้าใจพวกเขา หยุดเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เข้ากับโลกที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อพวกเขา พวกเขาเลือกที่จะเป็นตัวเองโดยไม่ลังเล เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ต้องรอให้ใครเห็นด้วย เลือกที่จะสร้างเส้นทางที่แม้ไม่มีใครเคยเดินมาก่อน แต่เป็นเส้นทางที่พวกเขารู้ว่าใช่สำหรับพวกเขาจริงๆ พวกเขามองย้อนกลับไปยังความเงียบที่เคยกลัว และพบว่ามันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ที่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ ได้เติบโตได้ค้นพบตัวเอง ได้สร้างบางสิ่งที่ไม่มีใครสามารถสร้างแทนพวกเขาได้ และเมื่อนั้น พวกเขาเข้าใจว่าความแตกต่างของพวกเขา คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีคุณค่า พวกเขาไม่ต้องการคำยืนยันจากใครอีกต่อไป เพราะตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า พวกเขาไม่เคยต้องการให้ใครมาเติมเต็ม พวกเขาเติมเต็มตัวเองได้เสมอ และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง เมื่อพวกเขาเข้าใจว่าอิสรภาพที่แท้จริง คือการที่พวกเขาเติมเต็มตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร พวกเขาเริ่มรู้สึกเบาสบาย พวกเขาไม่ต้องดิ้นรนเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ ไม่ต้องกดดันตัวเองเพื่อให้เข้ากับสิ่งที่พวกเขาไม่เป็น ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครพอใจ พวกเขาเริ่มใช้ชีวิตด้วยจังหวะของตัวเอง ไม่เร่งรีบไม่เปรียบเทียบไม่กังวลว่าใครจะคิดอย่างไร พวกเขาเข้าใจว่า บางเส้นทางถูกสร้างมาให้เดินเพียงลำพัง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเส้นทางที่ว่างเปล่า เพราะตลอดทางที่พวกเขาเดิน พวกเขาได้พบกับตัวเองในแบบที่ไม่มีใครเคยมองเห็น พวกเขาได้ค้นพบพลังที่ถูกซ่อนไว้ ได้เห็นศักยภาพที่ไม่เคยมีใครให้ค่า และได้เรียนรู้ว่าการอยู่คนเดียว ไม่เคยเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาอ่อนแอ แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งที่สุด เมื่อพวกเขาหยุดมองหาคำตอบจากภายนอก พวกเขากลับพบว่าคำตอบทั้งหมดอยู่ในตัวพวกเขาเอง พวกเขาไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องขอให้ใครมาเติมเต็มช่องว่างในใจ เพราะพวกเขาเข้าใจแล้วว่า พวกเขาไม่เคยขาดสิ่งใดเลยตั้งแต่ต้น และเมื่อพวกเขาตระหนักว่าตัวเองไม่เคยขาดสิ่งใด พวกเขาหยุดมองหาสิ่งที่พวกเขาเคยคิดว่าจำเป็น พวกเขาหยุดตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจ หยุดสงสัยว่าความโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขหรือไม่ เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ความโดดเดี่ยวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดออกไป แต่มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้พวกเขาได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เป็นพื้นที่ที่ให้พวกเขาได้เติบโต โดยไม่มีสิ่งใดฉุดรั้ง เป็นพื้นที่ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ และเมื่อพวกเขาเดินบนเส้นทางนี้ต่อไป พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระอีกแล้ว พวกเขาไม่ได้มองว่าการคิดต่างเป็นข้อเสีย แต่กลับมองว่ามันเป็นของขวัญที่โลกมอบให้พวกเขา พวกเขาไม่ได้ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่พวกเขาไม่เชื่อ แต่พวกเขาเลือกที่จะสร้างสิ่งที่มีความหมายในแบบของตัวเอง และเมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาพบว่าพวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่เคยคิด เพราะเมื่อพวกเขากล้าที่จะเป็นตัวเอง โลกก็เริ่มเผยให้เห็นว่ามีคนอีกมากมายที่เคยรู้สึกเหมือนกัน คนที่เคยคิดว่าตัวเองแตกต่างเกินไป คนที่เคยสงสัยว่าทำไมพวกเขาไม่สามารถเป็นเหมือนคนอื่น คนที่เคยเดินลำพังบนเส้นทางของตัวเอง และเมื่อพวกเขาได้พบกัน พวกเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเลย เพราะต่างฝ่ายต่างเข้าใจตั้งแต่แรกเห็น และพวกเขารู้แล้วว่า ความโดดเดี่ยวไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง แต่มันเป็นสะพานที่พาพวกเขามาพบกันในที่สุด และเมื่อพวกเขาพบคนที่เข้าใจ พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าโลกเปลี่ยนไป แต่พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าโลกนี้กว้างใหญ่กว่าที่เคยคิด มีผู้คนที่มองเห็นสิ่งเดียวกัน มีจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกันโดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย แต่ที่สำคัญที่สุด พวกเขาตระหนักว่า ต่อให้ไม่มีใครเข้าใจพวกเขาเลยก็ตาม พวกเขาก็ไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นอีกต่อไป เพราะพวกเขาได้ค้นพบตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว พวกเขาไม่ต้องการให้โลกยืนยันคุณค่าของพวกเขา เพราะพวกเขาสร้างคุณค่าขึ้นมาจากภายใน พวกเขาไม่ได้เดินเพียงลำพังเพราะถูกทอดทิ้ง แต่เพราะพวกเขาเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง พวกเขาไม่ได้ต้องการให้ใครมายอมรับ เพราะพวกเขายอมรับตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แล้ว และเมื่อถึงจุดนี้ พวกเขาหันกลับมามองอดีต มองทุกช่วงเวลาที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว มองทุกคำถามที่เคยหาคำตอบ และพวกเขายิ้มให้กับมัน เพราะตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่า ทุกความเงียบที่เคยเกิดขึ้น ทุกช่วงเวลาที่เคยรู้สึกแตกต่าง ทุกเส้นทางที่พวกเขาเคยเดินเพียงลำพัง ล้วนเป็นสิ่งที่พาพวกเขามาถึงจุดนี้ จุดที่พวกเขาไม่ต้องการการยอมรับจากใคร จุดที่พวกเขาสงบกับตัวเอง และจุดที่พวกเขาเข้าใจว่า พวกเขาไม่เคยขาดสิ่งใดเลยตั้งแต่ต้น เมื่อพวกเขาเข้าใจว่าตัวเองไม่เคยขาดสิ่งใด พวกเขาหยุดมองหาสิ่งที่ไม่จำเป็น หยุดกังวลว่าต้องเป็นที่ยอมรับของใคร หยุดตั้งคำถามว่าทำไมโลกถึงไม่เข้าใจพวกเขา เพราะพวกเขารู้แล้วว่า สิ่งสำคัญไม่ใช่ให้ใครมาเข้าใจพวกเขา แต่คือการที่พวกเขาเข้าใจตัวเอง พวกเขาไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร ไม่ต้องพยายามปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง พวกเขาเริ่มเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ได้ต้องการเสียงชื่นชม ไม่ได้ต้องการให้ใครมองเห็น พวกเขาทำเพราะพวกเขาเชื่อในสิ่งที่พวกเขาทำ พวกเขาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือก และเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาพบว่า พวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากโลกอีกแล้ว ไม่ต้องการให้โลกมายอมรับ ไม่ต้องการให้ใครมาบอกว่าพวกเขามีค่า เพราะพวกเขารู้แล้วว่า คุณค่าของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับมุมมองของใคร แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยหัวใจ และเมื่อถึงจุดนี้ พวกเขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แม้จะยังคงเดินเพียงลำพัง แต่ภายในพวกเขาเต็มเปี่ยม พวกเขาไม่ได้ต้องการให้ใครมาเติมเต็ม เพราะพวกเขาเติมเต็มตัวเองได้เสมอ และเมื่อพวกเขาเติมเต็มตัวเองได้ พวกเขาหยุดวิ่งไล่ตามสิ่งที่เคยคิดว่าขาดหาย หยุดตั้งคำถามว่าทำไมถึงแตกต่างจากคนอื่น หยุดพยายามเป็นในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้เป็น พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความสงบจากภายใน ไม่ต้องการการยอมรับจากสังคม ไม่ต้องการให้ใครมายืนยันคุณค่าของพวกเขา เพราะพวกเขารู้แล้วว่า คุณค่าของพวกเขาไม่เคยขึ้นอยู่กับสายตาของใครเลย พวกเขาเริ่มมองความเงียบเป็นเพื่อน ความเงียบที่เคยเป็นภาระกลับกลายเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ ความเงียบที่เคยเป็นความเจ็บปวดกลับกลายเป็นอิสรภาพ ความเงียบที่เคยทำให้พวกเขารู้สึกแปลกแยก กลับกลายเป็นพลังที่ทำให้พวกเขาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาไม่ได้มองความโดดเดี่ยวเป็นปัญหาอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนขึ้น และเมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาหันกลับมามองเส้นทางที่เคยเดินผ่านมา ทุกความเจ็บปวดทุกช่วงเวลาที่ต้องอยู่คนเดียว ทุกคำถามที่เคยเกิดขึ้น พวกเขาไม่เสียดายมันอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นไม่ได้ทำให้พวกเขาอ่อนแอ แต่มันทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และที่สำคัญที่สุด มันทำให้พวกเขาเป็นตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด และเมื่อพวกเขาเป็นตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด พวกเขาหยุดมองหาเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เหมือนใคร พวกเขาหยุดสงสัยว่าทำไมเส้นทางของพวกเขาถึงเงียบเหงา พวกเขาไม่ต้องการให้ใครมาเข้าใจพวกเขาอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ความเข้าใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มาจากตัวพวกเขาเอง พวกเขาเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่มีความกลัว ไม่กลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร ไม่กลัวว่าตัวเองจะแตกต่างจากสังคม ไม่กลัวว่าต้องเดินบนเส้นทางที่ไม่มีใครเดินตาม เพราะตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่า ความแตกต่างคือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเอกลักษณ์ พวกเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินตามรอยใคร แต่เกิดมาเพื่อสร้างรอยเท้าของตัวเอง และเมื่อพวกเขาเดินไปข้างหน้า พวกเขาพบว่าความโดดเดี่ยวไม่ได้เป็นศัตรูอีกต่อไป แต่มันคือของขวัญที่ช่วยให้พวกเขาเติบโต ช่วยให้พวกเขามีเวลาฟังเสียงของตัวเอง ช่วยให้พวกเขากลายเป็นคนที่พวกเขาควรจะเป็น และเมื่อถึงจุดนี้ พวกเขาหยุดมองย้อนกลับไป หยุดตั้งคำถามกับอดีต หยุดเสียใจกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ทุกช่วงเวลาที่เคยผ่านไป ล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่ง ล้วนเป็นก้าวเล็กๆ ที่นำพวกเขามาถึงจุดนี้ จุดที่พวกเขาไม่ได้ต้องการการยอมรับจากใคร แต่พวกเขายอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง และเมื่อพวกเขายอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง พวกเขาหยุดมองหาสิ่งที่เคยคิดว่าขาดหาย หยุดไล่ตามการยอมรับจากใครก็ตาม หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับมาตรฐานที่โลกกำหนดขึ้นมา พวกเขารู้แล้วว่า สิ่งที่ทำให้พวกเขามีคุณค่าไม่ใช่เสียงชื่นชมจากคนอื่น แต่เป็นความเข้าใจในตัวเอง เป็นความกล้าที่จะเป็นในแบบที่พวกเขาเป็น เป็นความสงบที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก พวกเขาเริ่มเดินเส้นทางของตัวเองโดยไม่ลังเล ไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ ไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไป พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความเป็นอิสระอย่างแท้จริง และเมื่อนั้น พวกเขาเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เริ่มมองเห็นความสวยงามของการอยู่กับตัวเอง เริ่มเข้าใจว่าความเงียบไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นพื้นที่ของความคิดสร้างสรรค์ เป็นพื้นที่ของการเติบโตที่แท้จริง พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าต้องเติมเต็มอะไรอีก เพราะพวกเขาเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว เต็มไปด้วยตัวตนที่สมบูรณ์แบบในแบบของตัวเอง และเมื่อพวกเขามาถึงจุดนี้ พวกเขาหันกลับไปมองเส้นทางที่เคยผ่านมา แล้วพบว่าทุกช่วงเวลาของความโดดเดี่ยว ทุกคำถามที่เคยไร้คำตอบ ทุกความเงียบที่เคยกดดัน ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขากลายเป็นตัวเองในวันนี้ และพวกเขาไม่เสียใจกับมันอีกต่อไป